ครับเราจะเข้าสู่อุโมงค์กันแล้วนะครับ มีผู้ร่วมครับผม โอ้โหนี่นะครับ อุ้ย โอ้ โอ้ย ขอถามผู้ร่วมประสบการณ์หน่อยครับเป็นไงครับตอนนี้
ตัวใหญ่นี่ลำบาก
ลองดูนะครับ โอ้ครับ นี่เราพาถ่ายทำเรามาผจญภัย adventure กันนะครับ เป็นไงวิ่งเป็นไงวิ่ง
แต่ก็เดินเข้ามาเลยคือต้องย่าง ไม่ต้องผ่านบททดสอบ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ใจเย็นเพื่อน
ระวังนะครับระวังนะครับ เจอ โอ้โห จะเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ พอลื่นไปก็นับศพไม่ถูกครับ
ขาสั่นไม่ไหว
น่ากลัวมาก เป็นไงบ้างครับตอนนี้โอ้โหดูครับเราลงมากัน ไฟเพิ่งขึ้นไฟเพิ่งขึ้น ห้องนี้ไม่ขึ้น นี่นะครับผม ถึงแล้ว เป็นไงบ้างครับผมสถานการณ์
นี่เราต้อง อีกรอบใช่ไหม
เป็นไงครับผม เสียวใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับผม
เหี้ยกลัว
อ่ะสักทีไปนะเว็บ
พบกับ เว็บวิน
วันนี้เรามาทำอะไรกันนี่เรามากัน
มาเรียน
มาเรียน เออขาดกลับบริษัท
อันนี้เป็นดิจิทัล ที่เราเห็นตรงนี้สังเกตไหมว่า เขามาแถลงการอะไรทำไมเขาพูดได้ยาว
อยากไปไหนอยากไปไหน
คืออะไร
อยากไปไหนเดี๋ยวกูพาไป อยากไปเที่ยวทะเลไหมเดี๋ยวกูพาไป
ไปไหนไปไหนไป
ไปไหนไปไหน
ไปห้องพัน
ชั้นเนี้ย โอกาสหน้าจะพาเดินดู
อ่ะ
คุณได้เห็นมีฟันอะไรครับ
เขาจีบ
โอ้ยจบแล้ว
จบแล้ว
เลย นี่เหนื่อยว่ะ
การโคตรเหมือนคุณมาฝึกงานไหน
ยิ้มหน่อยครับ
That's my
ไม่ใช่สีฟันเลยครับ มันจะสีฟันเลยครับ
ขอเคลียร์ก็มา
เดี๋ยวจับเวอร์ชันยังไงเนี่ย นะครับผมคุณใช้70ไอ้เหี้ยเอาเหี้ย เกลือครับผมใช้เกลือ
มันใช้เกลือ
ค่ะ ชักโค
อ่ะเนี่ยมึงเข้านู้นเลยกูพาไปเที่ยวอยากไปไหนบอกมากูตัดในพี่เมียอยากไปเที่ยว
ซ่อง
เนี่ยนี่มุมนี้ไอ้มุมนู้น
ไปไหน
ไอ้มุมนี้อ่ะอยากไปไหนบอก อ่ะมา มุมนี้แต่งนี่หน่อย อยากไปไหนอยากไปไหน
อยากไปไหน อยากไปไหน
วับดีดนิ้วป๊อกเอามาหนึ่งสองสาม อย่านะ ซอสอยากไปไหนซอสอยากไปไหน อยากไปไหนถ้าอยากไปไปนู่นเลย เดี๋ยวกูวับไปเดี๋ยวพาวับ อ่ะ
ไปไหน
อ้าวหนึ่งสองสามดีดนิ้วอยากไปเลย อ่ะกระโดดก็ได้ นี่มันอีอยู่ หนึ่งสองสาม
ไปไหนอะสรุปอะ เฮ้ยไปดิโอ
อ้าว
อ่ะ
หนึ่งสอง สาม
เจอกันครั้งหน้านะครับ9 โมงห้อง 1313บอกเพื่อนที่มาหาทางตรวจ
ครับผม
ATK ให้ได้จะได้เจอกันสักที
ครับ
ATK มีตึกโดมใช่ไหมวิศวะ เฮ้ยมันไม่ได้มันเกิน7 วันดิ
ท้องอยู่ไอ้สัส
คนที่ตึกดิ โอ้น้ำตาแทบไหลเหมือนกันแหละ
กินเลือด
มันได้กลิ่นเลือดอ่ะ
กินเลือดอะ
มันแสบอ่ะตอนแรกก็เฉยๆแต่พอโดนไปทุกครั้งแล้วมันเริ่มรู้สึกมันแสบขึ้น
ชิน
แสบเหมือนเดิม
แสบป่ะตอนนี้ ครั้งแรกไม่รู้สึกตัว
น่าสนใจอะ
ฮะ
ติดอย่างเดียวเลยนะติดตรงนี้อย่างเดียวเลย
นะ
มันเหมือน เหมือนโกรธแค้นกันอ่ะ
ขาเดียว
อ่ะ
ฉันต้องเอาให้ได้ว่าถ้าไม่มีเชื้อติดเชื้อให้ได้
แล้วแต่ทั้งหมดพื้นเขียว
ขึ้นไปครับเดี๋ยวอาจารย์รอส่งสุดท้ายครับแล้วกลับบ้านโชคดี
สาวนอนอยู่ ก็สาวมันจะอย่างงี้
เจอกันที่นั่นเลย
เขาสาวนอนอย่างนี้นะ
เออสว่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ